ไปไม่ถึงโรงพยาบาล แล้วแม่พี่โทรมาแล้วพอดีโทรมาติดเคส ตรงไอ้ เกียร์พับหลัง
เป็นไงบ้างพี่ สะดวกไหมสะดวกอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวรถกู้ชีพมาแล้วนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปต่อ ฮะ เดี๋ยวหมอตัดรอเฉยๆนะนอนเฉยๆเดี๋ยวรอหมอก่อน ก็ประมาณ5 นาทีได้แล้วครับ
อืมจริงๆแล้วเขาถึงกำหนดได้ยังครับ
ก็หมอนัดวันที่4แต่กำหนดคลอดวันที่12
อ๋อนี่พี่กำลังจะไปส่งอ่ะพอดี
ครับผม ใช่ครับกำลังจะไปส่งไปรับมาจากพกใหญ่
ไม่ทันแล้ว
ใช่ครับพี่ออกก่อน
อ๋อ
ได้แต่เขาหนาว
สักพักหนึ่งหรือยังคะ ค่ะก็มาสักพักหนึ่งแล้วก็
มาแล้ว
ไม่ต้องตะแคงก็ได้ครับนอนอย่างเดียวได้ครับ
ขอชื่อพี่เขาหน่อย
ที่ใส่หมวกพอดีมาเจอพยาบาลเขาออกเวรมาพอดีเสื้อเขียว
อืม
คนที่สี่ครับ
รอแล้วกำลังจะไปไหนพี่
ไปโรงพยาบาลครับ
อ๋อถึงกำหนดคลอดได้ยัง
ถึงแล้วครับ
อ๋อ โอเคโอเคเชิญเลยพี่ เชิญเชิญ
ขึ้นกับหลานลูกก็ได้พี่
มาประสบเหตุพอดี
ใช่ค่ะ พอดีเห็นรถวิ่งมา
อืม
จอดก็เลยวิ่งออกมาดู เด็กกำลังร้องกำลังออกมาแล้วออกมาแล้ว แล้วก็เลือดแม่น่าจะตกแม่น่าเสียเลือดมาก แล้วก็ต้อง clamp cord ไว้ แล้วก็เอาเด็กออกมาดูดน้ำมูกอะนะคะ
ดูแล้วเป็นอันตรายไหมเบื้องต้น
เพื่อไม่ให้สำลัก แต่ว่าเด็ก active ดี ถือว่าอาการโอเคนะคะ Apgar ดีอะไรอย่างเงี้ยดีผิวสีดี
ครับ อืม
reflex ดีตื่นร้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือวันนี้พี่ก็ไม่ได้เข้าเวรแต่มาอยู่ร้าน
อ๋อเข้าเวรค่ะเพิ่งลงเวรมาอันนี้แวะมาที่ร้าน
มาเจอพอดี
มาเจอเหตุการณ์พอดีค่ะ